วันนี้เจอคนไข้มาฉีดร่องน้ำหมากกับหมอนะคะ เป็นเคสนัดนะ ตอนที่เข้าไปทำหมอก็เห็นขมับของคนไข้นะจ๊ะขมับเนี่ย นะเหมือนเคยเติมฟิลเลอร์มานะคะ แล้วก็มันเป็นปูดๆเฉพาะด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วข้างบนจะเป็นบุบๆลงไปนะคะ เป็นทั้งสองข้างเลย ข้างล่างข้างล่างเป็นปูดๆออกมา แล้วข้างบนก็เป็นบุบๆเข้าไปนะคะ หมอก็สงสัย เอ๊ะ เคสนี้ ฉันเป็นคนฉีดฟิลเลอร์ขมับให้คนไข้หรือเปล่าทำไมมันไม่สวยเลยทำไมมันเป็นปูดๆแบบนี้ล่ะนะคะ เพราะว่าปกติน่ะเคสที่จะมาเติมฟิลเลอร์ร่องน้ำหมากกับหมอนะ ส่วนมากก็จะเป็นเคสที่แบบว่าผ่านการฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าแล้วก็ฟิลเลอร์ขมับนะมาแล้วนะคะ และสุดท้ายเนี่ยหมอจึงค่อยมาเติมฟิลเลอร์ร่องน้ำหมากก็คือตรงนี้ให้คนไข้นะคะ หมอก็เลยถามคนไข้ว่า คนไข้ขา ฟิลเลอร์ขมับตรงนี้ฉีดกับหมอใช่ไหมนะคะเออคนไข้บอกว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะคุณหมอไปฉีดที่อื่นมานะคะเออหนูน่ะไปฉีดฟิลเลอร์ขมับนะฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วก็ฟิลเลอร์อ่าร่องน้ำหมากนะคะจากที่อื่นมานะคะ แต่ว่าเพื่อนหนูเขามาฉีดกับหมอแล้วมันสวยนะคะ หนูก็เลยอยากมาฉีดโบท็อกกับหมอเออแล้วตอนที่หมอเจอหนูอะค่ะ ตอนที่หมอเจอหนู หมอบอกว่าไอ้บริเวณหน้าแก้มของหมอของของหนูมันไม่สวยก็คือแบบว่าไปเติมใต้ตามาแล้วมันไม่สวย หมอก็เลยฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าให้เพื่อแก้ให้นะคะคุณหมอคะนะหมอก็เลยเติมเนี่ยเติมเติมแก้บริเวณใต้ตาหน้าแก้มให้คนไข้เออให้ไม่ใช่ใครให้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 หนูสองซีซีข้างละหนึ่งซีซีเออนะคะแล้วหมอบอกแล้วหมอก็บอกหนูแล้วค่ะว่า ว่าไอ้ตรงขมับของหนูเป็นปูดๆเฉพาะด้านล่างนะคะ ให้หนูมาแก้เนี่ยให้หนูมาแก้เติมด้านบนให้มาสมดุลกับด้านล่างนะคะเออหนูฉีดที่อื่นค่ะไม่ได้ฉีดกับหมอจึงก็อ๋อสบายใจไปนะคะ ถ้าฉีดกับฉันนี่ฉันต้องพิจารณาตัวเองด่วนเลยนะคะ ว่าทำไมแบบฝีมือเป็นอย่างนี้นะคะอ่าทีนี้ นะแล้ววันนี้ก็คือหนูน่ะจะมาฉีดร่องน้ำหมากกับหมอ เพราะว่าหมอบอกว่าหมอคนเดิมอ่ะ ฉีดคางมันเป็นแบบเหมือนอยู่ดีๆคางก็ยื่นยาวออกมาเฉยๆเลยนะคะ มันไม่ได้สมดุลกับแนวกราม ไม่ได้สมดุลกับแนวกรามแล้วคางก็จะเป็นแบบแปลกๆไม่สวยนะคะหมอก็เลยว่าหมอจะฉีดร่องน้ำหมากเพิ่มให้นะคะ เออนะหมอวันนี้หมอก็เลยแบบว่าเออเติมเติมลึกนะคะ บริเวณที่มันบุ๋มลงไปคางของไอ หน้าคนไข้ตรงนี้จะเป็นห้อยๆใช่ไหม ห้อยๆนิดนึงเนาะจริงๆมันห้อยมากกว่านี้แหละแต่ว่าฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าไปแล้วมันก็เลยห้อยมันก็เลยห้อยน้อยลงนะคะเออแล้วหมอก็ฉีดฉีดลึกตรงนี้ใช้แบบแข็งนะฉีดลึกเพื่อให้มันต่อเนื่องจากแนวกรามมาถึงแนวคางนะคะเออจากนั้นก็ฉีดใช้ใช้ตัวแบบแข็งปานกลางนะคะ มาเกลี่ยตรงนี้นะคะเกลี่ยตรงนี้เพื่อให้ตรงนี้มันดูเต็มขึ้นร่องน้ำหมากจะได้ดูน้อยลง แล้วก็เพื่อให้คางอ่ะมันละมุนต่อเนื่องกันนะคะทั้งแนวกรามแล้วก็แนวมาแบบนี้นะคะเออคนไข้ก็เลยมาทำแล้วก็เออทำเสร็จก็อู้สวยนะคะหน้าก็ละมุนต่อเนื่องสวยงามนะคะแล้วหมอก็บอกคนไข้ว่าไข้ขาอีกอีกตรงตรงใต้โหนกแก้มอะค่ะมันดูบุบๆลงไปว่าตรงนี้มันดูนูนๆใช่ไหมล่ะตัวนี้มันบุบๆลงไปเราต้องใส่ตรงนี้เพื่อให้มันสมดุลกับตรงบริเวณแถวๆนี้และก็ใส่เข้าไปเพื่อให้ดูแก้มมันดูตอบน้อยลงแล้วก็ให้มันดึงอีกตรงเนี้ยขึ้นไปด้วยนะคะและที่สำคัญที่หมอ สงสัยว่าตัวเองเป็นคนฉีดหรือเปล่าสรุปก็คือตัวเองไม่ได้ฉีดค่ะ แต่ว่าก็มีการนัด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 คนไข้ว่าให้มาเติมบริเวณตรงนี้เพิ่มนะ ด้านบนเพิ่มนะ เพื่อให้มาสมดุลกับตรงนี้ที่มันปูดๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็ร้อยมันสลายค่อยๆสลายเอาแล้วก็กดๆไปเพิ่มนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยใส่ไปเพิ่มด้านบนใส่ไปเพิ่ม ให้มันสมดุลกับตรงนี้นะคะ ประมาณนี้แหละ ดีใจมากเป็นดีใจมากเลยนะที่ฉันไม่ได้เป็นคนเป็นคนฉีดขมับเคสนี้นะคะโล่งอกนะจ๊ะบ๊ายบาย